ป้องครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
ครับ ภูเขาง้อไบ๊ประเทศจีน
ประเทศจีน
วันนี้เราจะมารีวิวเที่ยวจีนกับพี่ป้อง ดาราไทยของเรากับเส้นทางเฉินตูเล่อซานง้อไบ๊ประสบการณ์จะเป็นยังไงไปดูกัน
เฉินตูมาครั้งแรกครับ เคยมาแค่ทรานสิตนะฮะมากับทูแพนด้าด้วยนะฮะมากับน้องหยางน้องหยางเดี๋ยวไปติดตามไป
เดี๋ยว
TikTok น้องหยางได้
เดี๋ยวนี้น่าจะมีแฟนคลับน่าจะรอข้างนอกนะ
ครับไม่มีบ้างครับขอบคุณแฟนๆจีนนะคือแบบอยู่กันมานานนะครับ
ไปดู
แต่ก็น่ารักเสมอครับ
นะครับอยู่ท่ามกลางแฟนๆของพี่ป้องนะครับ
พอมาถึงปั๊บแฟนคลับจีนก็มารอต้อนรับเลย พี่ป้องเนี่ยถือว่าเป็นดาราไทยที่มีแฟนคลับจีนเยอะจริงๆ แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไหร่ แฟนคลับจีนเนี่ยก็ไม่เคยลืมพี่ป้องของเรากันเลย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยสุดๆ
พี่ป้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับเพราะว่าคือจริงๆเราก็ มาเป็นสิบสิบปีแล้วอะเขายังแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาเจอทุกครั้งที่มาไม่ลืมอะไรเงี้ยก็แฟนจีนน่ารักเสมอครับเช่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 นี่เหมือน
หลังจากที่ทักทายแฟนคลับชาวจีนไปที่เรียบร้อย เราก็มุ่งหน้าต่อไปสู่ภูเขาง้อไบ๊ในวันต่อไปกันเลย ซึ่งภูเขาง้อไบ๊เนี่ยเป็นหนึ่งใน4ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของจีน และสูงถึง 3,000 กว่าเมตรเลยทีเดียว เราเนี่ยเลยต้องนั่งกระเช้าขึ้นทะลุยอดฟ้ากันไปแถมวันที่เราไปนะ
เลย
ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะฟ้าเปิดครับทุกคน
ก็ตอนนี้นะเราอยู่ที่
ครับ
บนเขาง้อไบ๊แล้วนะครับพี่ป้อง
ขอรู้ว่ากี่สูงเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ประมาณ 3,000 เมตรครับผม
โชคดีเห็นบอกอากาศดีมาก
ใช้อากาศนี้
天气很好
天气很好เดี๋ยวเราไปดูจุดยอดสุดเลยเนาะว่าสวยขนาดไหนนะพี่ป้องแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันนะ
ครับ ถ้าเป็นเมืองไทยเดินตอนนี้เหงื่อแตกแล้วนะตอนนี้
ร้อน
นี่อากาศดีมาก
และนี่คือบรรยากาศบนยอดเขานะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากๆ บรรยากาศนี่คือดีสุดๆนะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็เลยขอทำคอนเทนต์เท่ๆกับพี่ป้องซะเลย และทางสำนักงานง้อไบ๊ก็ได้ทราบว่าพี่ป้องของเรามาจากประเทศไทยมาเที่ยวที่นี่ ก็เลยขอต้อนรับทางพี่ป้องกับคณะกันสักเล็กน้อย
ได้จากมือเราซื้อเลยนะครับเป็นหยกน่าจะแบบถ้าเป็นเมืองไทยก็เหมือนสร้อยปลูกเสกอะไรอย่างนี้เนาะ
และหากทุกคนเนี่ยมาที่ที่ง้อไบ๊แล้วนะ วันต่อไปเนี่ยก็ต้องไปเที่ยวต่อที่เล่อซาน เพราะสองสถานที่นี้อยู่ใกล้กัน และเป็นไฮไลท์มากๆในมณฑลเสฉวน
โอเคเราไปเล่อซานนะครับนั่งรถ3แถวกันวันนี้
เล่อซานเป็นพระใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่นั่งไม่นั่งเรือ
นั่งเรือไปชมครับ ไปชมกันนะพี่ป้องนะ
นะครับแพนด้าทัวร์ไป
ที่เล่อซานนะจะมีหลวงพ่อโตเล่อซานอยู่ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์มาแล้วกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่
1,200 ปีกันเลยนะทุกคน
อากาศดีมาก
เป็นยังไงบ้างเห็นแล้วด้วยตัวตาตัวเองจริงๆ
จริงๆแล้วอลังการประทับใจมากที่สำคัญคือถ้าได้เชอรี่กับอย่างเล่าประวัติเนี่ยแล้วเราจะอินมากขึ้นรู้สึกว่าอ๋อเพราะสร้างเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เมื่อก่อนโบราณมีเรือล่มอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าที่เขาสร้างขึ้นมามีเหตุผลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าต้องฟังเขาเรียกทีมงานเล่านิดนึงทีมงานแพนด้าเล่าแล้วจะเข้าใจมากขึ้นอินมากขึ้น
ครับพี่ป้องเนาะขลังมากเลยเนาะครับพี่ป้องเนาะ
เริ่มเลยครับเริ่มกว่าเห็นในทีวี
ครับ
พอเรามาที่มณฑลเสฉวนแล้วเนี่ยเราก็จะพลาดเที่ยวเมืองนี้ไม่ได้เลย นั่นก็คือเมืองเฉินตูนั่นเอง เมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองที่เจริญในจีนมากๆ ดูแสงสีของเมืองสิ สุดยอดไปเลย แถมแฟนๆจีนที่เมืองเฉินตูเนี่ยก็จำพี่ป้องของเราได้ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เขาพูดไทยได้ด้วยนะครับ สวัสดี like this สวัสดีค่ะ
เออ
แฟนๆ ก็น่ารักมาก พี่ป้องของเราก็เป็นกันเองสุดๆ ไหนเราลองมาถามแฟนคลับจีนกันสักเล็กน้อยซิว่าเขาเนี่ยรู้จักพี่ป้องตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ เออฮะ
ตอนเย็นเนี่ยเราไปกินปิ้งย่างสไตล์จีนกัน ร้านนี้นะตกแต่งได้สวย บรรยากาศก็ครึกครื้นถือว่าปิดไปอีกวันได้ดีมากๆ และนี่ก็คือโรงแรมที่เราจะมาพักกันในคืนนี้ อย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าเมืองเฉินตูเนี่ยเป็นเมืองแห่งแพนด้า เราก็เลยไปดูหมีแพนด้ากันหน่อย และเราก็ตบท้ายทริปด้วยการไปเดินเล่นในถนนจินหลี่ ย่านนี้ก็จะมีขายของฝากอาหารและการแสดงพื้นเมือง แถมการตกแต่งของถนนที่นี่นะก็จะเป็นสไตล์จีนคลาสสิก ได้บรรยากาศสุดๆ และสิ่งที่พิเศษสำหรับวันสุดท้าย เราก็เจอนักท่องเที่ยวไทยที่ถนนนี้ ก็เลยมาขอเก็บภาพกับพี่ป้องของเรากันเลยครับ
เออ
แถมครั้งนี้นะมีสาวน้อยจีนผู้โชคดีที่พูดไทยได้ได้ลายเซ็นของพี่ป้องไปหลายใบเลย
ดีใจไหมครับ ดีใจไหม
ดีใจมากดีใจมากมากตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นด้วย
ตื่นเต้นด้วย โมก็สั่นเลย
เออไม่กล้ามองหน้าเลยเออ
ขอบคุณพี่โจพาหนูมาเจอดานานะคะ
โอ้โห ปากหวานมาก
ดีใจมากเลยค่ะ
โอเคทริปนี้5 วัน 4 คืนนะพี่ป้องเฉินตูงอไว้
เอาไปเลยครับเอาไปเลยไก่ย่าง5ดาว
โอ้โห
5ดาวครับผม ขอบคุณแพนด้าคุณป้าป้าคุณหยางหยางนะฮะขอบคุณน้องเชอรี่ด้วย
ทุกอย่าง ขอบคุณครับ
แล้วก็ดูแล take care ดีมากเลย
ครับ ก็มีโอกาสหน้าเราก็อยากไปเที่ยวอีก ก็ไปกันกันนะพี่ป้องนะ
ครับ ใช่ไปเมืองจีนต้องไปกับหยางหยางนะแพนด้าป้าป้าด้วยขอบคุณนะครับ